ชลบุรี ท่าเรือแหลมฉบังได้จัดการฝึกซ้อมดับเพลิงและอพยพหนีไฟ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามที่กฎหมายกำหนด เพื่อเตรียมความพร้อมรับมือเหตุเพลิงไหม้ และสร้างความปลอดภัยแก่บุคลากร โดยมีนายวีรชาติพุทธรักษา ผู้ช่วยผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบัง เป็นประธานเปิดการฝึกซ้อม โดยการฝึกซ้อมครั้งนี้ได้มีการวางแผนล่วงหน้า และแจ้งกรมสวัสดิการเรียบร้อยก่อนจำลองเหตุการณ์เพลิงไหม้ ในห้องสำนักงานของอาคาร พนักงานและผู้มาติดต่อจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คน อพยพลงสู่จุดรวมพลตามแผนได้อย่างรวดเร็วและครบถ้วน พร้อมทั้งมีการแจ้งเหตุและระงับเพลิง โดยเจ้าหน้าที่ดับเพลิงได้อย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับการฝึกซ้อมครั้งนี้มีส่วนราชการเข้าร่วมจำนวน สิบ หน่วยงาน เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน โดยการจัดฝึกซ้อมครั้งนี้ยังถือเป็นการยกระดับมาตรฐานความปลอดภัย และสร้างความมั่นใจให้กับบุคลากรและผู้มาติดต่อ ว่าท่าเรือแหลมฉบังมีความพร้อม รับมือเหตุฉุกเฉินได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ท่าเรือแหลมฉบังก็ได้จัดการฝึกซ้อมอพยพหนีไฟจากอาคารนะครับ ซึ่งโดยปกติเราจะซ้อมเป็นประจำทุกปีนะครับเนื่องจากเป็นกฎหมายที่เราต้องปฏิบัติตามนะฮะ แล้วก็ในส่วนของแผนการฝึกซ้อมในวันนี้นะครับก็มีการกำหนดแผนขึ้นมาแล้วก็ส่งไปยังกรมสวัสดิการนะครับ จากนั้นเมื่อถึงกำหนดเวลาการฝึกซ้อมแผนก็มีการฝึกซ้อมจริงโดย มีการจำลองนะครับมีการไฟไหม้อยู่ที่ห้องสำนักงานในอาคารหนึ่งห้องนะครับเพราะฉะนั้นในการดำเนินการก็ดำเนินการตามแผนที่เรา กำหนดไว้นะครับโดยหลักๆเลย ผู้ที่อยู่ในอาคารมีความจำเป็นต้องอพยพลงมาในจุด จุดรวมพลนะครับที่เรากำหนดไว้เพราะฉะนั้นในวันนี้เองก็ ในการปฏิบัติงานของการฝึกซ้อมวันนี้ก็ถือได้ว่า ทุกคนนะครับที่เป็นพนักงานแล้วก็เป็นผู้ที่มาติดต่องานเนี่ยให้ความร่วมมือนะครับในการ ลงจากอาคารโดยเร็วนะครับแล้วก็มีการแจ้งดับเพลิงเพื่อระงับกับเหตุเพราะฉะนั้นในการระงับเหตุครั้งนี้ก็ในความรวดเร็วก็ดำเนินการได้ดีนะครับยอดทั้งหมดวันนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดคนที่อยู่ภายในอาคารนะครับก็ลงมาครบทุกคนนะครับแล้วก็ในส่วนของส่วนที่ไปราชการก็รับทราบว่ามีจำนวนสิบคนนะครับ ในวันนี้เอง ทางผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบังก็ได้มอบหมายผมนะครับมาเป็นประธานในการฝึกซ้อมวันนี้ก็ได้นำเรียนท่านผู้อำนวยการไปเรียบร้อยแล้วครับ